สวัสดีครับมาอยู่ในเกม FC mobile นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นนะครับ Rudi นะครับ Voller นะครับ อันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นกองหน้าที่ สัญชาติเยอรมันนะครับที่ออกมานะครับประจำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ตัวนะครับที่เป็นตัวดัง ๆ นะครับ มีชื่อเสียงนะครับ แต่ว่าเป็นนะครับกองหน้าครับ ที่ถือว่าครับเป็นตัวเก่งนะครับ แต่นอก meta นิดหน่อยนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่ถือว่าดีมากๆนะครับ ตอนนี้นะครับมานะครับ โอ วี พื้นฐาน โอ นะครับ over นะครับ พื้นฐานก็อยู่ประมาณนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับ ทำนะครับเม็ดส้มนะครับสามสิบก็หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ พลังเต็มๆก็ถือว่านะครับ เก่งนะครับ ถ้าเทียบกับตัวปัจจุบันที่มีอยู่นะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ เล่นได้นะครับตำแหน่งเป็นกองหน้าอย่างเดียวเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็มีการ์ดนะครับ แต่ว่าตัวนั้นนะครับ สามารถเล่นเป็นปีกได้ แต่ว่านี้นะครับกองหน้าล้วนๆนะครับ พลังงานนะครับห้าดาวนะครับ คือสุดยอดมากนะครับกองหน้าพลังงานห้าดาวหา หายากมากนะครับ ถ้า skill สี่ดาวนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนสูงก็ร้อยแปดสิบนะครับทำได้ดีนะครับ เท้านะครับสี่ห้านะครับ ถือว่าดีแล้วนะครับ ผมเอามาใช้งานนะครับ skill ที่ up นะครับ เน้นนะครับ สายฟ้านะครับ เพื่อทำให้นะครับ เพิ่มความเร็วนะครับ มาดูนะครับว่าพลังงานได้ขนาดไหนนะครับ ฝีเท้านะครับ ระดับฝีเท้าก็ถือว่านะครับรวมๆนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถือว่ากำลังดีนะครับ เป็นความเร็วที่ถือว่านะครับ อ่า ไม่ ไม่ใช่ตัวนะครับที่ เร็วที่สุดนะครับ แต่กำลังดีเลยนะครับ ความเร็วในระดับนี้นะครับ ในตอนนี้นะครับ คือกองหน้าก็ต้องประมาณนี้นะครับ การยิงนะครับ การทำประตูนะครับสูงมากนะครับ การยิงไกลนะครับ พลังในการยิงนะครับ คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ บวกอีกสิบห้านะครับ เป็น สิ่งที่ดีมากๆนะครับ การควบคุมนะครับ การคุมตำแหน่งมันสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลเล่นะครับ จุดโทษอะไรก็ถือว่านะครับทำได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องนะครับ การผ่านบอลนะครับ การส่งบอลก็ถือว่านะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ แต่ว่ามีมุมมอง vision ที่ ถือว่านะครับสูงสูงหน่อยนะครับ ต่างจากตัวอื่นนะครับ status การเลี้ยงนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสองนะครับ เป็นกองหน้าที่ status ดีนะครับ ส่วนเรื่องเกมรับนะครับ ก็ พอได้นะครับ แต่ มันมีนะครับเรื่องแรงกระโดดนะครับ ที่ดีมากๆนะครับ อันนี้แรงกระโดดดีนะครับ แล้วก็ การโหม่งนะครับทำได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดเด่นที่การโหม่ง แต่ว่าส่วนสูงอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ manager นะครับ น่าจะสนุกนะครับ เกมรุกนะครับสูงนะครับ เกมรับปานกลาง อันนี้ก็ถือว่าได้นะครับ ราคาตอนนี้ก็กำลังดีนะครับ ระบบนะครับที่ผมใช้งานนะครับ ก็เน้นนะครับเป็น สี่สามสาม Holding นะครับ อันนี้ก็ แบบประมาณนี้นะครับ ตัวที่จะใช้งานนะครับ ก็ขอทดสอบนะครับ โหมดตัวต่อตัวก่อนนะครับ ก็ถือว่านะครับ อาจจะ ไม่ถนัดมากนะครับจากท่า skill นะครับเป็น skill ตอกนะครับ ผมก็ไม่ถนัดซะด้วยนะครับแต่มันผมมีนะครับ skill เฉพาะทีมนะครับถ้าเป็นตัวสี่ดาวนะครับมันจะผม ออก skill ใหม่นะครับมันจะง่ายหน่อยนะครับ โดน ได้ประตูก่อนนะครับ นี่นะครับ การยิงนะครับแรงดีนะครับ กดแรงๆก็ได้นะครับ นี่นะครับ คือวิ่งมาตัวเป็นตัวจบเลยนะครับ นี่ออกพลาดนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับกดแต่ว่าแรงมากก็ ออกนะครับ ถ้าเล่นเยอะเดี๋ยวผมก็จะแพ้เอานะครับ น่าจะเล่นเยอะไปเดี๋ยว จะต้องเอาจริงไหม เริ่มโดนแล้วนะครับ กดนะครับแรงดีนะครับ คือพลังนะครับ พลังดีนะครับ ก็ถือว่าได้นะครับการจบสกอร์นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับคือการจบนะครับมันทำได้ดีนะครับ แต่ผมอาจจะยังไม่ถนัดนะครับบางคนนะครับถ้าไม่ถนัดนะครับ skill นะครับที่เป็น skill เฉพาะนะครับ skill หลบนะครับก็สามารถใช้ skill ที่ซื้อมาได้นะครับเพราะเป็นตัวสี่ดาวนะครับ ตั้งค่า skill เอาเองนะครับอันนี้ก็ จะนะครับทดสอบนะครับ ก็ดูแท็กติกนะครับเอาประมาณนี้นะครับที่ใช้งานนะครับ เป็นสองหนึ่งสามสองนะครับแต่ว่าถ้า อ่าต้อง ระบบนะครับถ้าเป็น holding นะครับเอาเป็นขึ้นระบบดีกว่านะครับ เกมบุกนะครับหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับพอได้นะครับเกมรับเราตัวผู้เล่นก็ถือว่าดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เซตไว้แบบประมาณนี้นะครับนี่หนึ่งหนึ่งสองสองนะเกมรับนะครับ สองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ เสร็จไปดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูว่ากองหน้านะครับจะสามารถทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ จะ ลูกโหม่งดีไหม หรือว่าการควบคุมนะครับ เอ ไอ การทำงานต่างๆนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ บางตัวนะครับกองหน้านะครับได้บอลนะครับ เราไม่สามารถไปแย่งได้นะครับ เพราะมันมี ความสามารถเฉพาะที่ต่างกันนะครับ แบบเจอนะครับ ตัวนี้นะครับยูเซบิโอนะครับ คือความเร็วนะครับ แล้วก็จบสกอร์นะครับ คมนะครับ เท้า ห้าห้า นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ ส่วนผมนะครับก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ต้องมาดูนะครับว่า เอ ไอ นะครับจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับ ก็ไม่ค่อยลงมาต่ำนะครับ ตัวนี้นะไม่ล้วงบอลมาก อุ้ยโดนได้ไงนะครับ คารัสเคเลียไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าของผมฟิลิปลามนะครับ ตัวเตี้ยนะครับ ลามจะ ส่วนสูงไม่ดีนะครับ แต่ได้ความเร็วนะครับ จะเอากันขนาดนี้เลยนะครับ โดนกดนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่ากองหน้าก็น่าจะรอทำหน้าที่ตัวเองอยู่นะครับ นี่ครับ ราฟินญาได้บอลนะครับ ดูนะครับ ฉีกได้ไหมนะครับ ไม่ฉีกนะครับ น่าจะความเร็วไม่พอนะครับ มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่จะเอาได้นะครับ แต่ก็ปั้นเกมได้นะครับครองบอลได้นะครับ เฮ้ย ต่างนะครับ พอได้พอได้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่าออกมาปีกนิดหน่อยนะครับ เอาละครับหนึ่งแอสซิสต์นะครับ คือตัวนะครับ เวลาครองบอลก็ถือว่าดีนะครับ บาลานซ์ดีนะครับ นี่นะครับ ตีเสมอได้นะครับ ก็มาดู เจออีกแล้วนะครับ เกือบแล้วนะครับ น่าจะเพิ่มนะครับ ตัว กองหลังดีๆหน่อยนะครับ ก็นะครับจบ ครึ่งแรกนะครับก็ถือว่าได้นะครับพอ กองหน้าก็ยังพอมีผลงานบ้างนะครับ กองหน้าทำงานได้ดีนะครับ ดูนะครับ ผ่านบอลได้นะครับ ผ่านบอลแทงทะลุขึ้นไปเลยนะครับ น่าจะล้ำหน้านะครับ ก็ ไม่ได้วิ่งไล่บอลเยอะนะครับแต่ก็ทำ ทำหน้าที่ตัวเองนะครับ ดูนะครับตอน รับบอลนะครับเวลาพักบอลมันจะเอายังไงไหวไหม นี่นะครับ รับบอลมานี่ครับ ดูวิธีนะครับ คือตัวนะครับจะ ไม่ขยับไปหาแบบคู่ต่อสู้นะครับให้เขา บีบได้นะครับต่างนะครับมันมัน เล่นนะครับเหมือนการ การรับบอลนะครับเหมือนเหมือนแบบพวกตัวนะครับที่เป็นตัวรุกนะครับ เหมือนแบบพวกอ่าเมสซี่พวกนั้นนะครับที่มีนะครับ จะหาตำแหน่งนะครับพวกนี้นะครับมัน อ่า มันจะมีนะครับ เอ ไอ ที่ทำการเคลื่อนไหวมุมมอง vision ที่ต่างไปนะครับ ถ้าบางตัวนะครับมันรับบอลนะครับจะรับแบบประชิดคู่ต่อสู้เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับรับมาแล้วมันจะขยับนะครับขยับถอยนะครับ ถือว่าได้นะครับมันทำงานได้ดีนะครับ นี่นะครับตัวนะครับยืนยืนตำแหน่งนะครับเป็นตัวเป้าอยู่ก็จริงนะครับ แต่ว่าโดนนะครับเริ่มโดนบีบแล้วนะครับ โดนบีบประชิดมากนะครับ น่าจะ โดนตั้งค่านะครับนี่ครับ คู่ต่อสู้นะครับเริ่ม เริ่มโดนผมเริ่มโดนนะครับที่จะเริ่มมาร์คผมแล้วนะครับ ตัวที่เป็นเจอราตัวนั้นนะครับผมโดนมาแล้วนะครับสองทีแล้วนะครับ มันมีโอกาสมากนะครับ แต่ก็นี่นะครับ ยังนะครับไม่ได้ยิงนะครับ แต่ก็นะครับ ถือว่าได้นะครับ การใช้งานดีนะครับ อันนี้นะครับ น่าจะเอาอีกแมตช์ไหม ผลงานนะครับก็หนึ่งแอสซิสต์นะครับ ผ่านบอลนะครับแปดครั้งได้แปดครั้งนะครับ นี่ก็แบบนะครับเป็นตัวเป้านะครับ ก็ถือว่าได้นะครับเป็นการทำงานดีนะครับ เอ ไอ ก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับเล่นแบบนี้นะครับ น่าจะอีกรอบนะครับดูนะครับว่ารอบที่สองนะครับการทำงานจะได้ขนาดไหนนะครับ บางทีก็อยากจะทำเป็นนะครับ สี่ สาม สาม Attack นะครับ จะได้นะครับมีตัวลุกนะครับมาประคองอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่านะครับ Holding ก็ถือว่าดีนะครับ คู่ต่อสู้ก็ถือว่านะครับได้นะครับแข็งเหมือนกันนะครับ ถ้าเจอนะครับในระดับตำ เอฟ ซี Champion นะครับ มันก็จะเจอคู่ต่อสู้นะครับ ไม่ต่างกันมากนะครับ จะฉีกกับบอลไหม คู่ต่อสู้น่าจะประกบติดนะครับ อ๋อเจอเลยนะครับ ฝั่งคู่ต่อสู้นะครับ จะผิวมากๆนะครับ ตัวตัวที่มีนะครับ ประเภทนะครับมาลิกฮัมซิกนะครับ พวกยูเซบิโออะไรพวกนี้นะครับ คืออันตรายมากๆนะครับ นี่ครับเอาแล้วนะครับจูสนะครับ นี่นะครับ ตัวพวกนี้ครับ พวกฮัมซิกแบบพวกนี้นะครับ มันมันจะมีนะครับ ความเป็น playmaker นะครับ แต่ว่าร่างที่มีน่าจะเป็น ร่าง ซี เอ็ม นะครับ แต่เป็น playmaker นะครับ พวกนี้นะครับ นี่นะครับ ทะลุนะครับวิ่งทะลุมานะครับยิงนะครับแรงนะครับ วิ่งยิงแรงนะครับ แรงมากนะครับ กดได้แรงจริงนะครับ นี่นะครับ ตามไม่ทันนะครับถ้าถ้าทะลุนะครับตามไม่ทันนะครับ ความเร็วถือว่ามีเยอะนะครับ เริ่มแล้วนะครับกองหน้านะครับเริ่มมีจบสกอร์ได้นะครับ โดนแทงทะลุให้ก็ถือว่านะครับเอาเรื่องนะครับ น่าจะตามลำบากนะครับ ถ้าโดนตัดมานะครับน่าจะเละนะครับ โดนเข้าไปนะครับจูดอีกแล้วนะครับ นี่ครับโดนนะครับ ลำบากนะครับตัว อีแซคนะครับอีแซคเป็นแบบกองกองหน้านะครับตัวสูงแต่มีทักษะ skill นะครับ คือจะพิ้วๆหน่อยนะครับ นี่นะครับดูไหม เอาวิ่งไหม นี่นะครับเข้าจุดนะครับ เปิดมาได้ไหม เกือบนะครับเกือบตีเสมอได้นะครับ มานะครับเปิดมานะครับลูกมงว่าไงนะครับ ไม่ได้นะครับ ตัวนะครับตัวเปลี่ยนนะครับไม่มีนะครับ พลังงานนะครับกองหน้าใช้งานได้เต็มที่นะครับสำหรับโบเลอร์นะครับ ลูกเปิดนะครับไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะมันลำบากนะครับ รักษาประตูคือ ดี เค อาร์ นะครับ ดี เค อาร์ ก็ ส่วนสูงดีนะครับ ลงมาต่ำนะครับกองหน้าผมลงมาตรงนี้แล้วนะครับ ยังไม่วิ่งด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับฟิลิปรามนะครับตีเสมอได้นะครับ กองหน้าอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ แต่ตัวนะครับแบ็คขวาผม วิ่งเข้ามาได้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้นะครับ ตัวยืนค้ำนะครับ แบบหน้าตัวเป้าๆจริงๆนะครับ เป็นแบบ target man นะครับ ตัวนี้นะครับไม่เหมาะนะครับ มันไม่ยืนหน้าจริงๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ดูนะว่าเกือบแล้ว รอดได้ไงไม่รู้นะครับ นี่นะครับโดนนะครับโอ้ยนั่นเมสซี่ อ้ายโดนจนได้ เมสซี่ร่างนี้นะครับ อันตรายนะครับ ที่จริงผมมีร่างปีกนะครับ แต่ว่าขายไปแล้วนะแต่ว่าร่างนั้นนะครับ คือ มันมันยิงนะครับ คือแบบได้ทุกอย่างนะครับ แล้วก็วิธีนะครับ สัมผัสบอลนะครับ ทัชบอลมันดีนะครับ นี่จะเอาคืนได้ไหม เวลาจะหมดแล้วนะครับ เกือบนะครับ ดี เค อาร์ ยังเหนียวนะครับ แต่มาลูกนี้นะครับ ไม่ได้นะครับ กองหน้าผมนะครับ คือมงแรงนะครับ แต่สะบัดนะครับ นิดหน่อยนะครับ หลุด หลุดกรอบไปนะครับ ก็ถือว่านะครับผลงานนะครับทำได้ดีนะครับ ก็อาจจะมีแพ้ชนะบ้างบางครั้งนะครับ ไปเจอทีเด็ดนะครับ ลูกเมสซี่ยิงเข้าไปนะครับ หมดเลยนะครับ ผม มีโอกาสนะครับ จบสกอร์ได้เยอะกว่านะครับ แต่พลาดไปเองนะครับ ก็ จะโทษใครก็ไม่ได้นะครับ โดนเข้าไปนะครับ จากเบลลิงแฮมนะครับสองลูกนะครับ ที่โดนเข้าไปนะครับ ต้านตัวนั้นไม่อยู่นะครับ บางตัว เอ ไอ มัน วันไหนมันดีนะครับ มันก็ดีมากๆนะครับ ส่วนกองหน้านะครับ ที่มารีวิวนะครับ ก็ถือว่านะครับ ยิงสองครั้งนะครับ ได้นะครับหนึ่งประตูนะครับ ครั้งที่สองก็น่าจะเป็นลูกมงนะครับ ส่วนการจ่ายบอลนะครับ ไม่เคยผิดพลาดนะครับ ไม่เคยจ่ายบอลพลาดนะครับ จ่ายบอลนะครับ แม่นแม่นนะครับ คือมัน แต่ว่ามันอาจจะนะครับ เป็นกองหน้าที่ไม่ยืนนะครับ ยืนแบบตัวเป้าจริง ๆ นะครับ มันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็ใครใช้งานก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ไม่ใช่ target man นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ก็มันก็ยืนในตำแหน่งกองหน้านะครับ แต่มันจะมีลงมาทำเกมบ้างนะครับ ลงมาล้วงบอลเอาบอลบ้าง อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สลับนะครับ กองหน้าตัวนี้นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกใจไหมนะครับสำหรับกองหน้ามาใหม่นะครับ ความเร็วนะครับต่างๆนะครับ มีให้เห็นนะครับ คือการวิ่งเข้ามานะครับ สามารถนะครับทะลุกองหลังไปนะครับ สามารถไปจบสกอร์ได้นะครับ คือมันเร็วนะครับ ไม่ใช่ว่าตัวไม่เร็วนะครับ ถ้าอ่า head to head นะครับ คือพลังงาน ห้า ดาวแบบกองหน้าแบบนี้นะครับ ใช้ได้สบายๆนะครับ ถ้า skill นะครับ skill สี่ ดาวนะครับ คือดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าการทำงานประมาณนี้นะไหวไหมนะครับ เหมาะที่จะซื้อมาใช้งานไหมนะครับ อันนี้ผมก็ทดสอบอยู่ประมาณนี้นะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ